สวัสดีค่ะ ตอนนี้มาดูที่นานะคะ ของนิดนะคะ ว่าจะปรับที่นานะคะ เดี๋ยวไปดูตัวอย่างนะคะ น้องก็จะพาไปดูตัวอย่างที่นาดอกไม้นะคะ ตอนนี้หวังว่ามันโอเคไหมล่ะ หรือว่าจะปรับไหมล่ะ ดูแบบนี้แหละที่พี่จ้างเขามา
ผมว่าของผมน่ะมันจะ คะนามันจะสูงประมาณ ศูนย์จุดแปดนั่นบอก
อืม
ฐานก็สองเมตรนะบนก็เมตรหนึ่งนะพี่
อืม
มันก็ใหญ่กว่านี้อยู่นะครับ
ใหญ่กว่านี้
แต่พี่อยากได้น้ำเต็มบริเวณนี้ใช่ไหม หรือไง
ใช่ ใช่น้ำมันไม่ถึงไงน้ำมันจะมีแต่ฝั่งโน้นกับฝั่งนี้
น้ำมันมาทางไหน
น้ำน่ะ
น้ำมาจากทางนี้เหรอครับ
ใช่น้ำมันจะลงมาจากป่าเนี่ย
เออ
ลงมา
น้ำไม่ถึงนี่ใช่ไหม
ใช่มัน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 จะ
ล้นมาเลย
ใช่
เขาก็ปรับไปเลยอย่างงี้ปรับหมดเลย
เหรอ
อืม เอาท่อก็เว้นไว้ก็ได้ แบบให้น้ำมันมานะ แต่ว่ามัน มันก็อยู่ได้อยู่หรอก เพราะคะนามันใหญ่กว่าเดิมนะ ใหญ่กว่าตัวพวกนี้อยู่นะ
เราแค่เสริมใช่ไหมหรือว่าจะทำใหม่
ใช่แค่แค่เสริมครับกับผมก็จะเกาแบบข้างๆนี้มานะเกาบริเวณที่เนี่ย
อืม อืม
ให้มันได้ดินขึ้นมาเกาเกาเกาเป็นแถบเลยนะพี่
อืม
ไปจะพาไปดูตัวอย่าง
อืม ได้ จะจะได้เยอะไหมปอง ถ้าทำอ่ะ
ก็ก็คือว่า
หรือ ถ้าถ้าทำไม่เยอะพี่จะทำข้างบนนี่ไงลงไปนี่ไงตรงนี้อ่ะ
พี่เอาเอาถึงไหน เอาเป็นเส้นนี้ไปเลยเนาะ
ใช่มันมันมันจะมีอยู่เนี่ยตรงนั้นกับตรงที่หญ้า
เออพวกพวกนี้พวกนี้มันน้อยๆเอาเลย
ตรงที่หญ้าไงนั่นน่ะเห็นไหม
เออเออ
จะเอาทำให้สุดแดนไปเลยไง
เออเอาเลย เอาแล้วแต่พี่นะ
อืมเพราะว่าฝั่งนั้นเราค่อยมาจ้างปรับเอาไง
ครับ
เนี่ยจะเอาแถวแถวนี้เนี่ยเนี่ย เอาตัวนี้มาเนี่ย เอาจะจะได้เยอะไหมไงจะถามเนี่ย
เดี๋ยวต้องถามไอ้
ถ้าไม่ได้เยอะพี่ก็จะเอาแต่เนี่ยมาขึ้นมาเนี่ยไง เพราะว่าอันอันนั้นมัน
เดี๋ยวต้องต้องถามตาสวนด้วยว่าความต้องการคนเยอะไหมถ้าไม่เยอะก็
อืม อืม
ก็เอาเอาเยอะได้เลยอะพี่เพราะพี่พี่เป็นหมอดินด้วยผมว่าได้เยอะอยู่นะเพราะปกติผมลงให้ใครผมผมลงให้เต็มสูบเลยไง
อ๋อ เหรอ อืม
คนสุดท้ายมักได้น้อยเสมอ ที่ผมมา
เพราะว่าที่นาพี่มันเริ่มจากตรงโน้นน่ะ
ครับ
ต้นว่าอะไรโน่นสองสามต้นโน่นลงมาเลย เพราะว่าของพี่เจ็ดไร่เนาะประมาณของพี่สิบก็ของยายสิบตรงเนี้ย ที่แบ่งกันอะเป็นทางการแล้ว แต่ก่อนไม่ได้ทำหรอก
เดี๋ยวไปดูตัวอย่างปั๊บเดี๋ยวผมจะโทรหาพี่สวนแล้วคุยกัน
<laughs> โอเคโอเค จ้ะ ไปดูตัวอย่างกันค่ะ ถึงแล้วนะคะ เรามาดูหน้างานปรับนาใช้แมคโครนะคะ เป็นโครงการของหมอดินจิตอาสาเรานะคะกรมพัฒนาที่ดินจังหวัดสกลนคร มาดูความก้าวหน้าของกรมพัฒนาที่ดินนะคะ ว่าเป็นยังไงบ้างนะ
มันก็เป็นลักษณะนี้อ่ะพี่แบบนี้
อ๋อ เป็นลักษณะนี้
คลองคลองก็เป็นลักษณะนี้นะพี่เข้าไปดู
โอเค โอ้เขาได้คลองด้วย
ครับได้ด้วยครับไม่ได้เหยียบอะไร
ด้วยใช่ไหมบอกเดี๋ยวไปดูคลอง
คลองได้ด้วยคลองคลองแบบนี้แหละครับพี่ถ้าพี่เอาคือ
อ๋อ
เส้นหนึ่งเป็นถนนอีกเส้นหนึ่งเป็นคันนานะครับ
อ๋อ แล้วพี่จะเอาตั้งแต่เริ่มทางเข้าลงไปถึงนู่นได้ไหม
ได้เหมือนกันครับ
ของพี่อะ อ๋อ
คันนาถ้าเราอยากปั้นเป็นคันใหม่ก็ได้เหมือนกันปั้นได้เหมือนกัน
อืม
ถ้าไม่เสริมคันเก่า
อ๋อทำแบบนี้
ตัวคลองก็เป็นลักษณะนี้
อืม คลองเป็นแบบนี้
ครับใช่
อ๋อ
เราจะไม่เอาพักแบบนี้ก็ได้นะแต่นี่พักไว้เผื่อเผื่อน้ำมา
ได้อยากได้แบบนี้แหละแต่ว่าเราขุดท่อใส่ได้ไหมหรือไม่ได้
น้ำจะอยู่ ได้ครับแต่ว่าต้องเตรียมมาพวกท่อพี
อ๋อ
วี ซี อะไรอย่างเงี้ยครับ
อ๋อ
อืม
ทำแบบนี้ได้แต่ว่าเราต้องเตรียมท่อมา
ครับ ใช่ครับอันนี้อาจจะเป็นท่อไอ้คันนาน้อยแต่อันนี้จะเป็นคันนาใหญ่ที่เป็นถนนส่วนมากเขาเรียกว่าถนนนะตรงนี้ไงเพราะมันรถไปได้สะดวกนะ
อืม อ๋อ อืม โอ้ อยากทำเหมือนกัน
จะได้พาพี่มาดูว่าพี่จะกะ
อยากอยากทำแบบนี้แหละ
เออเอากี่เมตรเอากี่เมตร
เขาทำให้แต่ที่โล่งๆแบบนี้ใช่ไหมที่เป็นป่าเนี่ยเขาไม่ทำให้ใช่ไหม
ป่ามันก็ต้องคิดเหมือนพี่ว่าคุณบอยคิวต้องคิดเงินใช่ไหมล่ะมันก็ต้องถามคิดไปอะพี่
อ๋อ อ๋อเพราะว่าพี่ ทางเข้าใช่ไหมของพี่อ่ะมันจะตรงไปไงแดนอ่ะ
อืม
เราจะทำคันนาแบบนี้เราจะทำทางไปเลย
อืม
แล้วก็
เป็นคลองหรือเป็นปันนานะ เป็น
เอาถ้าถ้าปะถ้าถ้าทำแบบนี้ให้ก็เอาเนี่ย
คลองนี่เหรอ
คลองเนี่ยเพราะว่าพี่จะเอาไป
ได้เหมือนกันพี่ก็ต้องคุยกับ ไอ้ตาสวนกันว่าใครเอากี่คนบ้างนี่พี่เอาที่มาอย่างนี้นะ
อืมอืม ได้ได้
ล็อกไว้ให้หน่อยอย่างนี้นะ
อืมเดี๋ยว
เออ เขาจะได้ไม่ต้องไปหาคน
เอา จะเอาแบบนี้เลยคลองแบบเนี้ยแต่ว่าพี่จะเอากลางทุ่งเลยเพราะใส่ใส่แดนเลยแดนกับพี่สาวไง
อืม อยู่ อ๋ออยู่ตรงนั้นเลยใช่ไหมครับโอเค
ใช่ เอา ข้ามทุ่งไปเลยไง
อ๋อโอเค
ไปถึงป่าเลยอะ
โอเคพี่ได้เหมือนกัน
แต่ว่าถ้าให้ไอ้นั่นเคลิ่งป่าก็ยอมเพราะว่าจะให้มัน จะให้มันมีถนนในรอบ
ครับ
นาเลย
ครับ
โอเค โอ้
อันนี้อันนี้พี่กะจะเอากี่เมตรเหรอไอ้ถ้าเป็นลักษณะแบบนี้นี่
ถ้าเป็นลักษณะแบบนี้เหรอ
ใช่
มันสูงอยู่นะเนาะ
เขาปรับ
เอาหมดเลยอยากอยากถ้าเขาให้นะพี่ก็จะเอาให้หมดเลยไง
เขาปรับแบบนี้นะเพราะว่า เพราะว่า ถ้าถ้าพี่ถามว่าเก็บน้ำอยู่ไหมมันเก็บอยู่อยู่แล้วล่ะเพราะว่าน้ำมามันก็ต้องมาโดนคันนาอยู่แล้วใช่ไหมล่ะเออ
อืม
ก็ต้องอยู่อยู่แล้วล่ะ
อืม
เพราะส่วนมากมันเป็นคันน้อยหมดเลยนี่แต่เขา เขาปรับเพราะว่าเขาอยากได้น้ำอ่ะนะ
เหรอ อ๋อ
นี่พวกนี้เขาอยากได้น้ำนี่เนี่ยน้ำจะลงไปข้างล่างนะนี่
อืมอืม อืม
แต่เขาเลยปรับกั้นน้ำมาเลยให้ให้น้ำอยู่นี่แล้วเขาเอาท่อ คล้ายๆท่อท่องอนะ
ใช่ ใช่ใช่อยากได้แบบนี้แหละกลางทุ่งไปเลยตั้งแต่ถนนไปเลยนะถนนทางเข้าอ่ะเริ่มนิดนึงอ่ะ
ครับ
อืม
มีเลขที่บัตรด้วยเหรอ
ค่ะนี่พามาชมนะคะโอ้
เออยากอยู่ ครับ เพราะดูบ่อยอยู่ตอนนี้ แต่ไม่อยาก
โอเค
โอเค
ได้ได้พี่พี่เอา
ครับ
คลองก็เอาเดี๋ยวจะไปถามถามหัวหน้าสวนก่อน ของพี่ขอแค่ตรงเลย ไม่เอา
คอกว้างสามลึกเมตรห้าสิบ
ได้
พอขุดออกมา
อืม โอเค คะนาก็เอานะปองให้เท่าไหร่ก็เอา ถ้าเสร็จอะ พี่ก็อยากได้หมดเลย
โทรโทรบอกแกเลย
ฮะ
ขอสักหนึ่งโลเดี๋ยวผมโทรหาให้เลย
อืม โอเคเลย โอ้โฮ สวย ๆ ๆ เอา อันนี้เราสมทบไหมหรือว่าฟรี
ฟรีหมดเลยนะแค่สมทบเรื่องกับข้าวเฉย
โอเคเอา เอาหมดเลย <chuckles>
สมทบเรื่องกับข้าวเฉยแค่นั้นแหละพี่
ได้ๆ
เสียเงินอะไรเท่านั้นแหละของก็ฟรี
โอ้โฮ สวยมากเลยนะคะ เห็นถนนด้วย แล้ว ข เราค่อยโรยลูกรังเนาะ โอเค เป็นไงบ้างคะ เอฟ ซี พามาชมนะคะ จะปรับนาแบบนี้เหรอคะ ปรับคะนาแบบนี้ เอานะคะ นี่จะเอา ทำ <chuckles>
เอาสักหนึ่งพันเมตรเป็นไงพี่
ให้ใช่ไหม
เออผมมาให้พี่แล้วเราโทรหาพี่สวนก่อน
โอเค ให้ ให้เสร็จก่อน ให้เสร็จเลยทั้งนาเลยนะ
ผมให้พี่อยู่แล้วล่ะผมไม่อยากย้ายรถหลาย
โอเค
<laughs>
ค่ะ ค่ะ การที่เป็นหมอดินจิตอาสานะคะ ลองดูนะคะ จะได้ปรับ ปรับใหม่นะคะ อืม ค่ะ โอเค ค่ะ สำหรับคลิปนี้ก็มาดูปรับที่นานะคะ แล้วก็ขุดคลองนะคะ รอบนี้ก็อยากได้อยู่เหมือนกันนะคะ ค่ะ คิดว่าจะขุดนะคะ ค่ะ ลองดูว่าหัวหน้าจะให้ไหมนะคะ ก็มารอติดตามชมนะคะ ถ้าหัวหน้าให้ก็โอเคนะคะ ค่ะ สำหรับคลิปนี้นะคะ นี่ก็ขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้นะคะ ขอบคุณที่ติดตามรับชม และก็ให้กำลังใจนะคะ มารอติดตามชมนะคะ ว่าเราจะได้ไหม สำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ